มาวอล์กกันง้าบวันนี้เขาก็จะมาวอล์กนะ วันนี้เสียงอ่อนหน่อยเนาะ ปิดไฟงับ ไว้ ไปกันเลย คือเราใส่เอฟเฟกต์อ่ะโอเคใส่แล้ว อย่าแว้นขอร้องทำคลิปอยู่ ดูหนังกันงับ ชาดาปะ ในวิจับมืออุชลักษณะ ไก่ ลุยชนค่ะ หมิ่นนะ เหม็นขี้ไก่ เจ้าที่บ้านฉันเลี้ยงไก่ บ้านฉันเลี้ยงไก่และนก เออเข้าเรื่องกันก่อนดีกว่า คลิปนี้อาจจะมีพีสองนะคะอ้าวกัดลิ้นตัวเองอะเจ็บ เอาของเล่นก่อนดีกว่า นี่คือการ์ดนะ การ์ดกล่องการ์ด ที่ไม่ใช่การ์ด บี ยู เอส วงบัสนั่นแหละ ที่ไม่ใช่การ์ดวงบัสเออเขารู้กันแล้วว่า บี ยู เอส คืออะไร นี่ ของเล่น นี่ของเล่น นี่ของเล่นนะยาบ เดี๋ยวมี อี พี สองเด้อ ไม่ต้องห่วงนะว่าคลิปนี้มันจะจบเร็วอ่ะ อุ๊ย ทำไมมันเอะอะแบบนี้เนี่ย เอ้า ไปไหนแล้ว เออ หรือ เอ เอส เอ็ม อาร์ ดี งั้นคลิปหน้า เอ เอส เอ็ม อาร์ บาย